สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนที่สิไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณยายสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะเด้อค่ะ และรอบนี้คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นผีกองกอยอีกแล้วค่ะ แต่รอบนี้เป็นผีกองกอยแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะเนาะมาบอกเลขเพิ่น3โตกับ2โตค่ะ แล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ สาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายพร้อมๆกันกับสาวนิ้งเลยค่ะ ตอนนี้คุณยายเพิ่นก็ได้นั่งถ่ายอยู่ยังบ้านของเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านได้ฟังค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของคุณยายพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่
จ้าสวัสดี
สวัส
ะ
ค่ะจ้าจ้าจ้า
ดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
จ้า
ค่ะ
ะ คุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายนกค่ะ
จ้า มาจังไดเดี๋ยวนี้มาหลายกะลักกะลอแท้
เป็นจั่งใดคุณแม่คือจั่งได้ยินว่าฝัน
<laughs> มาแต่ใส่เนี่ย
มาแต่หลายหม่องหลายบ่อนอยู่ค่ะได้ยินว่าคุณแม่ฝันอีกก็เลยมาติดตามแนวทางอีกเป็นจั่งใดคุณแม่
บ่ เออ เออโอ้ยแม่กับฝันอยู่นั่นแหล้วเถียงกันอยู่เบิดคืนเมื่อคืนนี่
อืม
เออเถียงกันอยู่เบิดคืนพี่กองกอยแม่ลูกมันมาเถียงกินข้าวนำ
โอ้มาเถียงกินข้าว
เออแม่เอาข้าวขึ้นไปให้ไก่น้อย
ค่ะ
แม่ย่านไก่น้อยมันหิวข้าวย่านมดแมงมาขนเอาไปเบิดนั่นนะ พี่กองกอยมันมาเถียงกินข้าวมันว่าข่อยบ่กินได้ข้าวสารมันว่า เออแม่กับลูกมันมาขอกินข้าวแม่ก็เลยอันว่ากูบ่ได้ให้มึงแล้วกูบ่ได้เอาหยังมาในความฝันเลยนี่
ค่ะ
บ่แม่นอีหลีได้บ่ได้เอาหยังมา บาดนี้บ่ได้เอาหยังมามันก็ ลูกมันก็ไห้อยู่เงี้ยวเงี้ยวอยู่มันหิวนั่นนะ หิวนมหิวนมอยู่แม่ก็หิวข้าวแม่ก็บ่มีหยังดอกในความฝันนั่นก็มีแต่น้ำ กับห่อหมากใส่กระตาพายไปในความฝันนั่น
โอ้มีแต่น้ำกับห่อหมาก
แม่น บาดนี้มันก็เลยมาเถียงกินมันก็ว่าสิให้โชคเจ้าเด้อแม่ใหญ่เจ้าได้เจ้าเอานมมาให้ข่อยเด้อจักสามกล่องมันว่า
โอ้ อยากกินนมบ่คุณแม่บอก
เอาให้ลูกมัน
อ
เอาให้ลูกมันข้าวนั่นจะเอาให้ข่อยกินกับหยังก็ได้หรอกมันว่า
ืม ค่ะ
เออมันอยากได้นมให้ลูกมัน มันก็เลยบอกแม่574
574
แม่นกับ 43
โอ้ 574กับ43
เออทั้งลูกมันนั่นไห้ได้บาดห้องโหเงี้ยวเงี้ยวตีลังกาอยู่ทวนทวนอยู่บาดนี่มันศูนย์มันบ่แม่นมันบ่แม่นมันว่าลูกมันนั่น
โอ
มัน้บ่แม่นตัวนี้มันว่า เอ้าบ่แม่นตัวนี้มันสิแม่นตัวไหนคันซั่นแม่มันเว้าแม่ก็บ่จักปากได้ในความฝันแม่น่ะ
ค่ะ
อืม มันก็เลยว่าอัน 0มันว่า ลูกมันนั่น
0
เออ0กับ7มันว่า
0กับ7
เออ ลูกมันนั่น
07บ่คุณแม่
ก็บ่ฮู้แล้วแม่ก็บ่จักถามมันก็ว่า0กับ7 0กับ7มันว่า
ค่ะ
ลูกเพิ่นบอกเนาะค่ะคุณยาย
แม่นลูกมันบอก0อยู่ล่างมันว่า7อยู่เทิงมันว่า มันตีลังกาทวนทวนอยู่ใด
0อยู่ล่าง
บัด เออมันว่าอย่าลืมนมเด้อแม่ใหญ่มันว่า
โอ
เออ้แม่มันก็ยิงแขวแกกๆไล่กัดลูกมันติบาดนี่
กัดลูก
เออ กัดลูกแล้วมาเดินความกูบ่แม่มันว่าโอ๊ย้
โอ
แม่ก็บ่จักปากแล้วในความฝันเนาะก็เท่านี้ล่ะแม่ก็หูเมื่อเสลิดขึ้น แม่ก็เลย ลูกมางมเขียนไว้แม่ย้านแม่หลง
ค่ะค่ะ
มาเขียนไว้ลูกมันก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
จักสิว่าจั่งใดเนาะกับใน FC เพิ่นเอาไปตีเอาไปพิจารณากับแม่มันก็ไล่กัดแหล้วแม่มันว่าอันลูกมันเดินขวมเนาะลูกมันก็น้อยน้อยอยู่ได
อื ม
มันหันเว้าเป็นมันคือเว้าเป็นจังว่าแม่ว่าผีกองกอยมันเว้าเป็นอยู่บ่แม่ว่านะแม่ก็หูเมื่อขึ้นมาแม่ก็คิดอยากหัวอยู่
ค่ะ ค่ะอัน
ความฝันกูคือเป็นจังซี่น้อแม่ก็ว่านะ
ค่ะอันกองกอยนี่เป็นผีกองกอยแม่ลูกอ่อนเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นมันมีลูกก็สิว่าลูกอ่อนตัวแม่ลูกอ่อนผีแม่ลูกอ่อนก็ว่าหลายกองกอยแม่ลูกอ่อน
อื ม ค่ะค่ะ ค่ะ บาดนี้
มันว่าลูกมันนั่นเถียงแม่มัน
ค่ะ
ลูกมันนั่นว่าบ่แม่น0 0 0กับ 7มันว่าลูกมันนั่นว่าจังซี่
อื มค่ะ ค่ะ
แม่มันก็เลยศูนย์ให้ลูกมันคือเดินความกูแท้ว่าซั่น
ค่ะ
เออมึงสิมาสอดอยู่นี่บ่ว่าซั่นสิไล่กัดลูกมันนั่นนืนะ
อ มค่ะค่ะ
ในความฝันแม่ก็บ่จักปากจักหามเขาได้นั่นนะ
ยืนฟังเขาเถียงกันอยู่ซื่อๆโอ
แม่น้
ค่ะ
มันได้กัดบ่ลูกมันน่ะ
ฮะ
มันไล่ทันลูกบ่
บ่ทันแล้วลูกมันก็แล่นตีลังกาอยู่ถ่วนๆอยู่ยังว่า
อื
มันคือเด็กน้อยคือเด็กน้อยอันเฮ็ดใส่พ่อใส่แม่นั่นน่ะ
ม โอ้
เออจังซั่นน่ะ0กับ7 0กับ7มันว่าจังซี่
ค่ะ
มันก็บ่เศร้าเว้า
เออมันก็บ่เซาเว้าแม่มันสิไล่กันก็ตีลังกาแล่นหนีไปนำมันก็เว้านำผู้ใดมักวิ่งมักแล่นเอาเลยมันว่า 0กับ7มันว่า
อื ม ค่ะ
เออมันก็เท่านี้ล่ะ แม่ใหญ่ก็เลยหูเมื่อ
ค่ะ
แม่ใหญ่ก็คิดว่า จังไดคือฝันแนวนี้แม่ใหญ่ว่านะก็ลุกมาฟ้าวเขียนไว้ย้านมันดงเท่า
ค่ะ
ค่ะ
นี้ล่ะลูกหลานเอ้ย ให้ FC เพิ่นเอาไปพิจารณาตีเอา
ค่ะ
พี่กองกอยตัวหนึ่งนั้นมาตัวเดียวมันตัวนี้กองกอยแม่ลูกอ่อนมันมากับลูกมันลูกมันก็น้อยๆมันให้อยากนุ่ม
บาดนี้ ค่ะ บาดนี้มี FC ถามเด้คุณแม่กองกอยนี่เป็นลักษณะจั่งใดหน้าตาแบบใด
ห้วย กองกอยนั่นบอกคนคู่มือมันบ่จักดอก FC ถามแม่สิบอกเด้อมันเป็นตัวน้อยๆขนแดงๆยาวกึกจื้อ
อื ม
มันย่างนี่มันสิย่างแบบว่าคือเฮาถอยหลังนี่ได้ก็สิไปนำฮอยมันจั่งซั้นบ่ไล่ได้ มันย่างนี่
โอ้ตีนมันอวยอบลบหลังบ่
เออ มันอวยหลบหลัง มันเอาสนองย่างเว้าง่ายๆซะ
โอ้สนองออกหน้า
เออโอ้ย มันกัดคอเจ้านี่ใส่คอหอยโดดได้
อื
กองกอยนี่
ม
มันตัวน้อยๆคิดเบิ่งมันเข้าดีอยู่นำโกนไม้
โอ้
คนสมัยนี้มันบ่จักดอกผีกองกอยแต่กินบอก ดึกมาซ้ำอัน5-6 ทุ่มนี่มันแล่นมาจับเอาไก่น้อยฮ้องเจี๊ยบเจี๊ยบอุ้มไก่น้อยแล่นพ่อแม่เพิ่นก็บ่กล้าลงมาเด้เพิ่นย้านมันกัด กัดแล้วตายโดดได้
ค่ะ
อื
มันใส่คอหอยเฮาโดดผีกองกอย
ม ค่ะ
มันหายคือหยังมันมักหาลักกินไก่
เป็นตาย้านเนาะ
คันเพิ่นบ่ฮู้มันอยู่นำป่านำภูพู้น
ค่ะ
อัน
คุมื้อนี้มันบ่มีดอกป่าแถวหมู่นี้ภูแถวหมู่นี้
ให้ขอถามแหน่อันมันเฮ็ดให้คนบ่ผีกองกอย
โอ้ยมันก็เฮ็ดนั่นแหล้วเนาะแต่ว่ามันเป็นยาวิเศษแท้ได้กระดูกกระเดี่ยวมันขนเข็นมันคันมันตายนี่ไผเอามาไว้บูชาทำมาค้าขึ้นเป็นของขลังของดีได้
ผีกองกอยนี่นะ
เออ เอามาไว้เรือนจั่งซี้เฒ่าหนึ่งนะเอามาไว้เรือน เวลาเราหนีจากเรือนออกมานั่งเล่นอยู่หัวคันไดเฝ้าหัวคันไดเลย คนกายไปกายมาเห็นได้
อืม
ค่ะ
รูปร่างมันสิคือคนนี่บ่
มันเฮ็ดคือคนนี่แหล้ว มันเป็นจั่งซั้นพ่อแม่เพิ่นเว้าให้ฟังนี่แม่บ่จักดอก
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันก็เห็นแบบนี้บ่
ในความฝันก็ต้นน้อยๆจั่งซี้แหล้วเนาะ
เป็นตัวน้อยๆขนๆเลย
เออ ต้นน้อยๆ
อืม
คล้ายๆลิงแม่นบ่
แม่น
มีแขนมีขาคือคนบ่คะคุณยาย
ต้นน้อยๆ ก็มีคือลิงนี่แหล้ว
ค่ะ
เออ แต่มันก็ย่างแบบมันย่างถอยหลัง
ค่ะ
เอาสนองออกหน้า
เออคันเราสิไปนำฮอยมันนี่เราต้องย่างนำฮอยสนองมัน
อืมค่ะ
สิย่างไปนำฝ่าตีนมันคือย่างนำคนบ่ได้เดะ
ค่ะ
เป็นผีประหลาดเนาะ
โอ้ย มันหัวแข็งกัดเจ้ามันกัดเข้า
ค่ะ
คอหอยเจ้าตายโลดนั่นแหล้ว
ค่ะ บาดนี้คุณแม่ย้ำตัวเลขให้ FC แหน่คุณแม่ตัวเลขของคุณแม่มีตัวใดแหน่
574กับ 43ของแม่มัน
574 กับ43เนาะค่ะเนาะ
แม่ลูกมันนั่นว่า0กับ7มันว่า
โอ้เลขมันลูกมันก็ 0กับ 7 อืมค่ะค่ะค่ะ
ไผมักแล่นให้แล่นโลดมันว่า จักมันสิบอกแนวใดหรือเอา07ก็ได้ติคันผู้บ่มักแล่น
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแล้วก็แนวทางเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่
เออ จ้
ขอบ
ะ
า
คุณค่ะ คุณยายค่ะ ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณยายค่ะ เลข3โตวที่ผีกองกอยมาบอกเนาะค่ะเนาะ574 574เลข2โตวค่ะ43 43ส่วนเลข2โตว0707เป็นเลข ลูกผีกองกอยเนาะค่ะ ที่เพิ่นบอกว่า 07 ค่ะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมกะอย่าลืมเอาไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ ติดไม้ติดมือไว้จักใบ เทื่อมีโชคใหญ่รางวัลใหญ่กับคุณยายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภ เฮงเฮงหมานหมานปังปัง ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ